สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SBK16 เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในสนามสุดท้ายนะคะ สนามประเทศอ่ากาตาร์นะคะ เป็นสนามสุดท้ายแล้วนะคะ เล่น สาม รอบโหมด hard ไปกันเลย แอบไป qualify มานะคะ ได้ pole position เนาะ โอเค ถ้าไม่มีปัญหากระทันหันเนี่ยขออภัยนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถได้ยินเสียงแบบ real time ได้ ต้องมาฟังทีหลังเอา โอเค โค้งแรก โค้งแรกเข้าสวยมาก <laughs> โค้งสอง ปกติเราไม่ค่อยถนัดสนามนี้นะคะ เพราะว่าโค้งมันเยอะจำโค้งไม่ได้ เข้าเพลินๆจำโค้งไม่ได้ แล้วก็เลยล้นออกจากโค้งบ้าง ไม่รู้ว่าโค้งนี้มันหักศอกโค้งนี้มันเป็นยังไงนะคะ เข้าไปเรื่อยๆ อุ๊ย เมื่อกี้เราไหล เราเปิดคันเร่งช้าไป โอเค โค้งนี้ชื้อ นั่นไง อุ้ย ชนโหดจัง โอ้โห ตามหลังมาคันนึงนะคะ โจนาธานเวย์ มีแต่คนเดิมนะคะ ที่ตามจี้มา น่าจะแซงได้แล้วแหละ เมื่อกี้บานออกไปนิดหน่อยนะคะ โอเค สนามสุดท้ายก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดก่อนจะ อ่า ปิดซีซั่นไปนะคะ อาจจะกลับมาเล่นเกมนี้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าขอพักแล้วไปเคลียร์เกม Gangstar Vegas ให้จบก่อนนะคะ เพราะว่าดองเกมนี้มานานมาก นานๆจะอัพที อันนี้ลงอีกสองคลิปก็จะจบแล้วนะคะ ใครที่รอ อุ๊ย ใครที่รอ Gangstar Vegas อดใจกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช้อนคืนได้แล้วนะคะ เข้าโค้งนี้ไปไหลยาวๆ เปิดไป ยังตามมาทันนะคะ ต้องกันทางตรงไว้ให้ดี โค้งนี้มีโอกาสโดนแซง มาสองคันเลยนะคะ จะไม่รู้จะกันทางไหน อยู่ดีๆก็เขาก็ผ่อนคันเร่งไปนะคะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ ชื่อผู้นำยังเป็นเรานะคะ หูเหยียบยาไปนิดนึง โอเค ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะ ประมาณไม่ถึงสองวินะคะ คาดว่าทางตรงช่วงเบรกโค้งแรกอาจจะแซงได้นะคะ โอเคเบรก อย่ามาชนล้มล่ะ โอเค ผิดผิดคาดไม่โดน สนามนี้ไม่ค่อยได้ที่หนึ่งนะคะ ถ้าเล่นส่วนตัว เพราะว่าเราเป็นคนค่อนข้างใจร้อน แล้วก็บางทีขี่บู๊มาก จำโค้งไม่ได้ เปิดคันเร่งแล้วก็หลุดก็มี เพราะฉะนั้นเล่นสนามนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ โอเค อยู่โค้งไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ จำโค้งไม่ได้ ขี่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าจำ เออเสียง เพราะว่าจำโค้งไม่ได้นะคะ ก็เลย อ่า ขี่ยืดระยะห่างจากคู่แข่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ประคองให้ดีก็แล้วกัน อย่าหลุด อย่าผิดพลาดอะไร โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ยืดระยะห่างจากคู่แข่งได้เยอะขนาดนี้ โอเคตรงปะ ผ่านไปประมาณครึ่งสนามแล้วนะคะ ดูจากแผนที่เอาเพราะว่าจำโค้งไม่ได้ เหลืออีกกี่โค้งไม่รู้นะคะ ขี่ไปเรื่อยๆ บ้าจริง ก็อยากชนะสนามนี้สักครั้งนะคะ ปกติสนามนี้จะเป็นสนามแรกที่แข่งใน MotoGP นะคะ แต่อันนี้จะเป็นสนามสุดท้ายของ เอส บี เค เขาเริ่มขยับเข้ามาแล้วค่ะ sector นี้ไม่ได้จริงๆ สู่ทางตรงนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นทางตรงเมื่อกี้ โค้งข้างหน้า อ่า ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโค้งเมื่อกี้เป็นโค้งสุดท้าย รอบสุดท้ายเนี่ย น่าจะโดน อาจจะโดนปล้นชัยชนะก็ได้ค่ะ เพราะว่าข้างหลังเร็วมาก เห็นไหมคะ เบรกดีๆ อย่ามาชน อุ้ย ไม่โดนแชะ ไม่โดนแซงเฉยเลย เอานั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ เอาคืน ชื้อไป อุ้ย เกือบ เกือบล้นนะคะ โอเค เลี้ยวไป อืบ นี่สวยมาก หนีแล้วนะคะ หนีแล้ว หนีไม่ออกเลย ล้นไหม ล้นไหม ไม่ล้น จำโค้งไม่ค่อยจะได้นะคะ เข้า อุ้ย หูตามมาติดๆเลย เป็นรถดูคาตินะคะ ตอนนี้หนีสุดชีวิตแล้วค่ะ โอ้ย มีปัญหาโค้งนี้นิดหน่อยนะคะ ช้าไปเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าสนามนี้มีระยะทางค่อนข้างยาวกว่าสนามอื่นที่เคยเล่นมานะคะ อาจจะขี่รอบละเกือบสองนาทีก็ประมาณ ห้าหก นาทีแหละ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชืบ อุ้ย <laughs> พยายามพูดอะไรให้มัน อ่า พยายามไม่ให้มี dead air นะคะ เวลาพูด แต่มันทำไม่ได้จริงๆ มันต้องใช้สมาธิ มันลุ้น เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะคะ อู้ อย่าพลาดอะไรเลย ขอร้อง นำมาตั้งสามรอบแล้ว อ่า ก็ทางตรงค่อนข้างยาวนะคะ ไม่แปลกใจที่ MotoGP ระหว่างแข่งจวนเมียโดนแซงสองคันรวด โอเค ได้ที่หนึ่งไปแบบ อ่า ไม่ได้เรียกว่าชิวๆเท่าไหร่ก็ลุ้นๆอยู่นะคะ ก็เราทำเวลาช้าเป็นที่ห้าเลยนะคะ เพราะว่าทางตรงเนี่ยมันฟาดไปครึ่งสนามเลย <laughs> โอเค มาดูคะแนนนำค่ะ เรานำเหมือนเดิมนะ สนามหน้าก็ได้แชมป์โลกสบายๆแล้วค่ะ เพราะว่าเก็บแค่ ยี่สิบห้า แต้มนะคะ เราคะแนนนำตั้ง สองร้อยสามสิบ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เล่น SBK16 ในฤดูกาลนี้แล้วนะคะ ฤดูกาลต่อไปเนี่ยอยากให้เล่นรถยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ